สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีและชาวช่อง Tanarot กันทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาสุ่ม เออไม่ได้สุ่มตัวละครใหม่นะตัวละครคารินเนี่ยปล่อยให้น้องอยู่อย่างนั้นไปนะเราไม่ยุ่งกับน้องดีกว่านะนี่แต่ว่าฉันก็ชดเชยด้วยการสุ่มอันนี้นะทุกคนอ่านี่นะนี่ I love you เออ A บวกวัตถุดิบ A บวกนะก็จะมาสุ่มกันอ่ะก็มีอะไรกันบ้างมาดูกันซิสำหรับพิกเอออีเวนต์พิเศษวันวาเลนไทน์ก็หาตามนี้นะก็ A บวกแบบโดดๆเลยนะก็ กระดาษหัวใจ heart อะทุกคนก็ ห้าพัน เพชรนะถ้าได้มาหนึ่งใบก็ ห้าพัน เพชรเลยแล้วก็อันนี้นะ I love you ก็ได้แบบกล่องเลือกอัญมณีนะแบบเลือกมาเลยนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืออยากได้มาก อ่ะแล้วก็พวกนี้นะข้างล่างเนี่ยก็หา สี่พัน เพชรนะอ่ะไปดู rate การตามหากันก่อนดีกว่านะว่า ประมาณไหนไหนดูสีชืบชืบชืบ ชืบอยู่ไหนเอ่ย น่าจะเล่นไม่เยอะนะ อ่านี่นะนี่นะทุกคนก็แพ็ควัตถุดิบอีเวนต์ A บวกนะสำหรับ I love you ก็โอ้โห ไอหัวใจนี่มัน หัวใจนี่ หา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง คือแบบแทบจะให้เราการันแบบซื้อการันตีเลยนะแล้วก็ของ love ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ของ moon หา ของพระจันทร์นี่ moon อ่ะก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้นะ A บอกอันนี้แค่ สี่จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือไม่ค่อยน่ากังวลนะเพราะว่า I เนี่ย I A บวกเนี่ยมันแค่เออมัน สิบเก้าจุดเก้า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  นะ คือที่เหลือเปอร์เซ็นต์มันสูงไงมันน่าเป็นห่วงอยู่สามชิ้นเนี่ยนะตาย ตาย ไปแล้วก็ เออซื้ออันไหนอันนี้เนอะการันตีก็อันนี้เนอะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทโอ้ my god อ่ะซื้อแบบสิบอันนี้ไปก่อนเลยแล้วกันนะฉันจะซื้อแบบสิบไปเลยนะอ่ะขอเวลาสักครู่หนึ่งนะ โอเคก็ซื้อไปแล้วนะสำหรับสิบเออสิบแพ็คนะรอบแรกมาดูกันดีกว่าว่าฉันจะโดนล็อกไหมอุ๊ย ขนมสุนัขเนอะเก็บไปอัพการ์ด เอ้ยเก็บไปอัพจี้ขออภัย นี่ฉันก็เบลอเบลอเกิน โอ้ทำ มาเป็นตัวละครเลยได้ไหม โอเคไม่ไม่หวังก็ไม่ผิดหวังวะอ่ะก็ มา แพ็คแรก ชืบ A บวกปั๊ว โอ้ได้ I นะ I กี่เปอร์เซ็นต์นะเหมือนเปอร์เซ็นต์จะน้อยมากเลยนะ ชืบใช่ป่ะวะ ชืบอันนี้ อ๋อฉันคิดไปเองเนอะฉันคงคิดไปเอง เออซ้ำมาแล้วหนึ่งแมตช์นะ <laughs> ซ้ำมาแล้วหนึ่งแมตช์ I อีกแล้วโอเค I คิดไปเอง I คิดไปเองจริง you love อะหายากเพราะเปอร์เซ็นต์มันน้อยจริงอะไรจริง เออ ข้างล่างฉันไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่นะเป็นห่วงแค่หัวใจเนี่ยหัวใจน่าจะต้องเติมนะแล้วก็ I นี่คือแบบ เออเราได้มาสองอันแล้วอะคำว่า love ก็ได้ยากเหมือนกันนะชึบ เออ moon อะก็ได้ยากเหมือนกันนะ moon หน่อยก็ได้นะเติมให้น้อยๆหน่อยพี่ อยู่ อันต่อไป โอ้ย อ่ะแล้วก็แพ็คอันนี้เนื้อสุ่มชึบครบแล้วหรอฉันครบไปแล้วหรอ โอ้เปิดครบแล้วนะสิบใบเออสิบแพ็คอะก็ได้ตามนี้เลยนะ นี่ไงสิ่งที่ขาดที่ฉันบอกไปก็คือสามอันนี้เลยนะอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งคือมันได้ยากโอเค ยัง ยังไม่หมดหวัง เรายังไม่หมดหวังไปกันต่อ ชึบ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  มาขอซื้อเวลาแป๊บเอ้ยขอซื้อแป๊บนึงนะ โอเคเพื่อนเพื่อนๆก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะก็เหลืออีกหนึ่งแพ็คถ้าเราไม่ได้เราก็จะ ซื้อการันตีไหม อ่ะเออแล้วก็ถ้าสุ่มจบแล้วอะทุกคนเดี๋ยวฉันจะสุ่มอันนี้ให้ดูด้วยนะกล่องจี้เครื่องรางอะทุกคนที่เกมแจกนะก็ทุกคนก็สามารถรับได้เนี่ยทุกคนไอเนี้ย ทีมแบทเทิลน่ะก็อยากรู้จังเลยว่าจะได้จี้อะไรเห็นคนได้จี้เยอะเยอะแบบว่าได้จี้แบบดีๆกันเยอะนะฉันก็อาจจะมีหวังก็ได้มาสิบแพ็คชืบ love แล้วก็หัวใจ แล้วก็ moon สามอันนี้เท่านั้น ไม่ โอ้ยจะพูดอะไรก็ไม่ค่อยมีเสียงไม่ โอ้ยจะตายแล้วตาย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  <laughs> บูดมากเลยอะทุกคน อะชืบ โอ้โหมีแต่ยูใครจะสุ่มตามก็ดูเป็นตัวอย่างได้นะว่าออกประมาณไหนตาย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  ชึบ โอ้โห อันนี้ไปก่อนเลยแล้วกันแบบยั่วๆโอเคนะ ชืบต่อไป มันจะได้ไหมเนี่ย ชืบ ไออีกแล้ว ชืบโอ้ ตาย เอ้ย love love ออกยากอยู่ใช่ไหม ใช่โอ้โหได้ rune อันนี้ไปเลยนะขาดอีกสองอันเท่านั้นไป ไปกันต่อ moon กับหัวใจหัวใจคือไม่ต้องหวังก็ได้นะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สักขนาดนั้นน่ะ อ่ะก็ ไปอีกหนึ่งแพ็คละกันเพราะว่า คำว่า love ออกมาให้แล้วไงไปขอเวลาซื้อสักแป๊บนึงนะ โอเคก็ซื้อมาหมดแล้วนะสำหรับอันนี้ <laughs> ตายทาสการตลาดเวอร์ ชืบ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  ส่วนจี้อ่ะเดี๋ยวฉันจะเปิดทั้ง ไอ ดี รองและ ไอ ดี หลักให้ดูเลยนะก็เปิดอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะช็อกโกแลตช็อกโกใจ โอ้ช็อกโกแลตอันนี้นะชมพูไปแพ็คแรก ชืบ โอ้ถ้าเราได้หัวใจนี่คือแบบกรี๊ดได้เลยเนี่ยเพราะว่ามันแบบว่าออกยากสุดแต่ว่าเอา moon ให้ได้ก่อน moon ให้ได้ก่อน ชืบ โอ้ moon อ่ะพระจันทร์น่ะชืบ ไม่ไม่ใช่นี่สิ ไม่ใช่นี้เหมือนกัน อ่ะต่อไป โอ้โหเหลือประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แพ็คอะไปเปิดข้างบนบ้าง สักหนึ่ง สักหนึ่งหัวใจก็ได้ออกยากยากอะ เออ ไม่นะ ไม่นะมูน มูน มูน ดูงี้ไปซื้อแพ็คกระตรงการันตีดีกว่านะก็แรงมากเราก็หมดไปเก้าสิบเก้าบาทสามครั้งแล้วก็ตีไปสามร้อยแล้วนะแรงมาก เกมเศรษฐีเอ้ย โอ้โหดูนี้ดิยูอ่ะได้มาสิบเจ็ดอันน่ะสภาพ ขาดสองอันจริงๆนะก็ อ่ะเดี๋ยวเติมสักอันหนึ่งแล้วกันนะไปขอเวลาสักแป๊บนึงนะ โอเคก็ซื้อมานะปวดหนึ่งแมตช์นะก็ซื้อได้สองครั้งด้วยโอ้เหมือนมันแบบว่า <laughs> แบบเออซื้อสองครั้งพอดีเป๊ะๆอย่างเงี้ย อ่าเดี๋ยวฉันขออนุญาต หาลูกบาศก์ก่อนมันอยู่ไหนซื้อมาแล้วอยู่ไหนเอ่ย สักครู่หนึ่งนะ ชืบโอเคไปดูโฆษณาจบแล้วมาดูกันว่า จะมีสิ่งที่เราอยากได้ไหมฉันยังไม่ได้ดูในเออในแบบว่าประกาศเลยว่ามีอะไรบ้าง โอเคมีทุกอันเลยนะเราเลือกหัวใจมาก่อนเลยละกัน โอเคเอาหัวใจก่อนเอาหัวใจก่อนเพราะหัวใจมันหายากสุดชืบมันแบบว่าบีบให้เราแบบเติมนี่ว่า ต้องใช้แน่ๆ อ่ะก็ตายร้อย ร้อยกว่าบาทก็ได้ห้าพันห้าพันเออได้ห้าพันเพชรก็โอเคอยู่นะโอเคโอเคโอเค อีกอันหนึ่งปะล่ะ อีกจะอีกอันหนึ่งเหรอ งั้นก็ขอเวลาเติมสักสักแป๊บนึงแล้วกันนะเติมอีกแล้ว โอ <coughs> โอเคทุกคนเราก็เติมมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะก็ห้าอัน อันนี้เก้าสิบเก้าบาทคูณสามแล้วก็อันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทสองเนอะถ้ารวมทั้งหมดอ่ะอยู่ที่ราคาที่ หกร้อยห้าสิบห้าบาทว้ายแพงมาก แพงจริงๆ หกร้อยห้าสิบห้าบาทเลยนะคือ เอาเพิ่มกันอีกนิดนึงไปเติมตำนานได้เลยเนี่ยเออไม่ใช่ดิเติมคอสตูมได้เลยนะ แต่เราไม่ได้ทำตัวอะไรเป็นพิเศษไงเรามาหาอันนี้อันนี้ก็ได้ถ้าใครอยากจะสุ่ม ตามก็ต้องคือดูใช้เป็นตัวอย่างได้นะก็ ให้ให้รู้ว่ามันเป็นยังไงคือคือแบบว่าเหมือนมันแบบว่า การันตีมาแล้วอะว่าเราจะได้ ต้องคือเราจะได้เติมแน่ๆ เราจะได้เติมแน่ๆไอหัวใจอะเราได้เติมแน่ๆนะถ้าเราจะทำอะห้าพันเพชรอะ แรงมากเกม ตลกเกิน ชืบชืบชืบขอเวลาเลื่อนแป๊บนึงนะ อ่ะแล้วก็ถ้าใครสุ่มตามแล้วหมดกันเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ ฉันก็ คือแบบมันแรงอ่ะ ห้าเออหกร้อยเก้าสิบเก้าได้ประมาณ เก้าพัน เพชรอ่ะพร้อมกับอัญมณีเลือก อัญมณีแบบเลือกหนึ่งอันอ่ะโอ้แรงเกิน ไปก็ชืบชืบเปลี่ยนพุ่มบนอ่ะกว่าจะเลื่อนเจอชืบชืบอ่ะมาเปิดแล้วขาดอะไรนะดูอีกรอบนึงเพื่อความมั่นใจ ไม่ได้กดสุ่มมามั่วๆซั่วๆ อ่าเราขาดมูนเนอะมูน ชืบ หัว กดให้ถูกนะจ้า อ่ามูนตกชืบชืบ ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ย้ำอีกรอบนึงนะว่าฉันหมดไปที่หกร้อยห้าสิบห้าบาทหกร้อยห้าสิบห้าบาทเลยนะก็รับไปเลยแล้วกันนะ สี่พัน เพชรชืบ บึ้ง บึ้งเข้าตัวหรือเข้า อันนี้เลยอะดูซิ หาเข้านี้เลยโอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะรับอันนี้ไปก่อนก็นี่นะ เราจะเลือกอันไหนดีเดี๋ยวดูซิเลือกอันไหนดี ก็คงเลือกกระต่ายนะฉันฉันก็ชอบกระต่ายเป็นพิเศษขอก็ขอเลือกกระต่ายละกันจี้แน่นี่แน่ โอเค ก็หกร้อยห้าสิบห้าบาทฉัน โอเคส่วนอันนี้ก็ ต้องแลกอันนี้หรอ โอ้ แลกเป็นแบบอันนี้ไม่ได้หรอแย่จุงเบยอ่ะอันนี้ก็ได้มาตามนี้เลยนะห้าอันได้ช็อกโกแลตเอออะไรอะช็อกโกแลตสีชมพูมาสี่อันเนอะแล้วก็ช็อกโกแลต dark อะมาหนึ่งอันนะก็สำหรับช็อกโกแลต dark ได้มาแค่หนึ่งร้อยเพชรนะแล้วส่วนอันนี้ก็ สองร้อย สี่ร้อย หกร้อย ก็ก็ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนะทุกคนก็หล่อแล้วอันนี้ไปด้วยกระดาษชึบนี่แน่ อ่ะก็ถือว่าเออไม่ใช่เก้าร้อยกว่าเพชรอะทุกคนไม่ใช่เก้าร้อยกว่าบาทนะขออภัยมาก็ หนึ่งหมื่นเพชรในราคาหกร้อยห้าสิบห้าบาทพร้อมกับ อันนี้ไม่ได้หนึ่งอันนะก็ถ้าใครจะสุ่มตามก็สามารถคิดดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะอ่ะแล้วก็ฉันจะมาเปิดแพ็คสติกเออแพ็คจี้ด้วยนะที่เกมแจก อ่าอันนี้นะทุกคนอันนี้นะทุกคน นี่นี่เลยนะใน ไอ ดี หลักฉันได้แค่ห้าอันเองอะแรงมากฉันแพ้เหรอเนี่ยโอเคไม่เป็นไรก็สุ่มไปก่อนเลยกันนะสำหรับกล่อง ทีมแบทเทิลไปชืบชืบ คนได้ของดีกันเยอะมากเลยนะแล้วเราจะได้อะไรดีๆปะ ของอะไรดีๆของอะไรดีๆของอะไรดีๆยูฮูยูฮูยูฮู ดีๆ โอ้อันนี้ดีแล้วเหรอ อันนี้ดีแล้วเหรอ อ่ะต่อไป คือบางคนได้กับดัก เอออะไรนั่นอะไรนะ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่กับดักอันนี้ไอ บอร์ดกับดักเพชรอะคือมีคนได้ทั้งสองสามคนฉันเห็นอยู่คนคนโพสอะ อิจฉานะชืบ บางคนก็ได้อะไรดีกว่านั้นด้วยนะเกาะลอยไฟเกาะลอยฟ้าอย่างเงี้ย โอ้โหทำไมเรารู้สึกเกลือจังเลยอะ ไม่นะ มันมันมันจะเกลืออย่างนี้ไม่ได้นะ อ่ะชืบสองกล่องสุดท้ายแล้ว ปัว โอ้โหเห็ด ฉันไม่มีดวงเลย ชืบ มากล่องสุดท้ายจงออกให้ลูกชาวด้วยเถิดสาธุสานุโทบันเต อะไรอะปัว อายบอดเออเพนบอร์ดแหมไม่เป็นบอร์ดกับดักเพชรให้หน่อยแล้วหนูอ่ะก็สำหรับ ไอ ดี หลักหมดแล้วเนอะก็ประมาณนี้ละกันไปที่ ไอ ดี รองกันดีกว่านะไปสุ่มจีบอ่ะขอเปลี่ยน ไอ ดี แป๊บนึงนะ มาทุกคนก็เข้าสู่ ไอ ดี หลักเป็นที่เรียบร้อยเลยนะทั้งหมดสิบห้ากล่องคิดว่าฉันจะได้อะไรไหมขอ ขอร้องแหละได้อะไรดีๆหน่อยนะกันนะสาธุสาธุสาธุไปก็อันแรกเลยละกันชืบ โอบูดอันต่อไป ชืบ โอบูดสปริงไดโนอ่ะต่อไป สปริงไดโน นี่ดีแล้วเหรอพี่ ชืบ โอ้ โอ้ แพ็กพิทักษ์ดอกไม้สีลุงอันนี้ถือว่าดีนะดีนะ โอเคอยู่นะชืบต่อไป โอเพนบอร์ด อ่ะต่อไป บัว เออ ไม่ดีแล้ว อ่ะปัวต่อไปชึบโอ้โหสปริงไดโนร้านอันเวอร์ถ้ามีเสียงหมาก็ต้องขออภัยด้วยนะ ชึบหู เห็ดพิษโอบูดเห็ดบูดนะไม่ใช่เห็ดพิษชึบต่อไปโอ้เห็ดบูดอีกแล้ว ไม่อยากกินเห็ดบูดเว้ย โอ้สปริงไดโนประมาณล้านอันเวอร์ อ่ะต่อไปชึบ โอ้เพนบอร์ด อ่ะชึบ
Huh?
อ่ะหา อะไรเนี่ย หาบัตรเชิญรปภเป็ดเสร็จซึ่ง ฉันมีแล้วแต่ถามว่าดีไหมดีนะจี้นี้ โอ้โห แล้วก็อันสุดท้ายพอดีด้วยนะเมื่อกี้ แรงมาก อ่ะก็ไปดูผลประกอบการกันดีกว่านะสำหรับ ไอ ดี ลองว่าเราได้จี้อะไรกันบ้างชืบเอออันนี้เนอะอันนี้นี่ ชืบ อันดับล่าสุดนะก็นี่เลยทุกคนตั้งแต่เออตั้งแต่อันเนี้ยไปอะชืบนะตั้งแต่เนี้ย กับดักริชาร์ดอะขึ้นไปอะทุกคนก็สิ่งที่ดีๆที่ฉันได้เลยนะก็นี่เลย แพ็คพิทักษ์ดอกไม้สีลุง อันนี้คือดีดีจริง ดีจริง เป็นแค่ที่ธรรมดาที่ไม่ใช่ dark ก็ดีแล้วนะ แล้วก็บัตรเชิญรปภเบ็ดเสร็จก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าฉันมีเวอร์เออมีแล้วอะใน ไอ ดี หลักอะไม่ใช่ ไอ ดี รองอะทุกคน ไอ ดี นี้ ไอ ดี นี้นี่แหละนะ ก็ดีใจไม่สุด <laughs> ดีใจไม่สุดเลย แต่ว่าก็ดีอยู่ที่ได้ของดีๆมานะ อ่ะ เพื่อนๆได้อะไรกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับกล่องจี้ แล้วก็หมดกันเท่าไหร่สำหรับเอออันเนี้ย I love you อะ I love you event event วาเลนไทน์ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ จะเป็นการขอบคุณมากๆเลยนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนโชคดีกับ LINE เกมเศรษฐีนะ